คือนายทองสอนกายสิทธิ์นี่เป็นไวยากรณ์วัดโดยตำแหน่งเนาะค่ะ เขาก็จะให้เอาไวยากรณ์วัด เอาผู้ใหญ่บ้าน เอาอบต เอาคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้าไปมืออื่น นัดกันกับเพิ่นสามโมงครึ่งเนาะค่ะมื้อนี้หนูกับบ่ว่างทนายกับบ่ว่าง ก็เลยมาขอมาปรึกษาไทบ้านก่อนขอมาเว้าก่อนมาเพิ่นจะเห็นดีนำบ่ถ้าเพิ่นเห็นดีนำก็สิเข้ามามื้ออื่น
เห็นดีนำ
บาดนี้ก็เลยสิขอสรุปเนาะค่ะ สรุปว่า
ก็แล้ว
เฮาสิยอมเสียเงินส่วนนี้ก่อนสามหมื่นห้านี่ เพื่อไปเฮ็ดโฉนดมาเป็นของคนเป็นแล้วคนเป็นโอนให้วัดเฮาสิตกลงเฮ็ดบ่ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ถ้าตกลงเฮ็ดขออ่ะอ่าขอมติยกมือค่ะ ยกมือ
เอาสองมือพุ่นก็ได้
ถ่ายรูป
แปลงอะไรเนี่ย
มันยากหลายแท้ๆมันยากหลายแท้ๆ
ถ่ายรูป
โคโรนะว่า
ไปได้ยินเขาเข้าเลย
เขา
อืม
วัดเขา
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
มันแพงมันแพงมันแพงเอารถ
ยกต้องสูงก่อน
สูงอยู่
สำหรับหนูกับว่าก็ถือว่าแพงหรอกค่ะค่ะเขาจะได้โฉนดมาเป็นของวัดนี่
มันมาแพงดอกเจ้าอยากเล่น
มาถือว่าแพงเลยค่ะประมาณเนี่ยเนาะเอา
ไปเรียนเราเองเสียแพงกว่านี้